สวัสดีฮะทุกคนฮะ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผม Folk My Name's Folk นะครับ วันนี้ผมจะเอา Ferrari คันใหม่ของผมไปนะฮะ โอ้โห คิดไม่ผิดจริงๆเลยนะฮะ ที่ซื้อคันนี้มานะฮะ Ferrari คันใหม่ของผมก็คือ 488 Pista นะครับ ซื้อมาแล้วนะฮะ โอ้โห หมดไป 7,000 นะฮะ แล้วผมก็ซื้อปกติอีกคันหนึ่งมานะครับ ผมมีปกติ 5 คันแล้วนะ ผมจะเอา 488 Pista คันนี้นะฮะ ไปลงแข่ง Season 9 นะครับ Season 9 ไปแข่ง 3 ครั้งนะครับ เปลี่ยนสีไปแต่ละรอบ อ่ะ ไปเลย Season 9 นะฮะ 488 Pista โอ้โห นี่เป็น Ferrari ที่ผมชอบมากที่สุดในโลกเลยนะฮะ จากที่ผมรู้จัก Ferrari มาหลายรุ่น ที่เคยไปเจอคันจริงมาไปถ่ายที่ห้างต่างๆมานะฮะ ผมชอบคันนี้เป็นเบอร์ 2 นะฮะ เบอร์ 1 Ferrari เบอร์ 1 ที่ผมชอบผมใบ้ให้ฮะ แต่ไม่บอกชื่อรุ่น เป็น V12 ตัวสุดท้ายของ Ferrari นะฮะ ที่ผมชอบมากที่สุด ผมใบ้ให้ฮะ เป็น Ferrari V12 ที่ใช้เครื่อง V12 เป็นรุ่นสุดท้ายของเขา แต่ไม่บอกนะครับว่ารุ่นอะไร มาฮะ รอบแรกก็จะเอาสีแดงไปก่อนนะฮะ รอบ 2 ผมก็จะเอาสีนี้ไป รอบ 2 ผมเอาสีนี้ไป ฟ้าเข้ม และรอบสุดท้ายก็จะเอาสีดำไปนะฮะ แต่ตอนนี้เอาสีแดงไปก่อน เดี๋ยวไปแข่งกันเลยนะครับ ที่หนึ่งนะฮะ ก็ต้องเป็นผมนะครับ Folk My Name's Folk นะครับ Folk My Name Folk เป็นชื่อ AKA ผมนะฮะ ผมตั้งชื่อของผมเองนะฮะ Folk My Name Folk เป็นชื่อ AKA ผมนะครับ นี่ฮะ รถผมสีแดงอยู่ตรงกลางนะฮะ สีแดง สีแดง ไปรอบ 2 นะฮะ 488 Pista นี่เป็น Ferrari เบอร์ 2 ของโลกนะฮะ ที่ผมชอบ คันนี้เป็นเบอร์ 2 นะฮะ สี ผมชอบสีนี้ โคตรชอบเลย สีฟ้า ฟ้าเข้มเนาะ Ferrari 488 Pista อยู่คลาส S นะครับ เห็นไหม rank Pro คือ 1859 นะฮะ อยู่คลาส S นะครับ รถผมอยู่ตรงกลางนะฮะ ผมเคยบอกแล้ว ว่าที่หนึ่งต้องเป็นผม ผมไม่มีที่อื่นนะครับ ต่อไปก็ สีดำไปด้วยกัน เอาสีดำไป 488 Pista นะฮะ คือผมไป ตอนที่ผมรู้จักรุ่นนี้แรกๆ ผมไป search รูปในเน็ตมา เขาบอกว่าคันนี้นะฮะ รุ่นเนี้ย ได้ฉายาว่าเป็น ม้าแดงฤทธิ์นะครับ 488 Pista นะฮะ ผมไป search มาเขาบอกว่าฉายารุ่นเนี้ยคือม้าแดงฤทธิ์นะครับ ม้าแดงฤทธิ์ รุ่นเนี้ยก็เปิดตัวไปประมาณปีสักปี 2017 มั้ง นี่ปี 2025 ก็ 8 ปีแล้ว 488 Pista เปิดตัวครั้งแรกนะฮะ ในปี 2017 นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นปี 2017 นะ 2017 รุ่นนี้เป็น 2017 นะครับ วันนี้นะฮะก็
No.
จบไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ